ค่ะ พบกับอาจารย์นันใน Inspiration Podcast ความมหัศจรรย์ของสมอง ท่านรู้ไหมว่าสมองของคนเราเนี่ยปัจจุบันบางคนใช้แค่ 5% เท่านั้น ประสิทธิภาพใน 100% บางคนใช้แค่ 5% ขนาดนักวิทยาศาสตร์ไอน์สไตน์ที่ว่าใช้สมองเยอะมากยังใช้แค่ 10% เท่านั้นเลย ความมหัศจรรย์ของสมองนี้เหมือนกับคอมพิวเตอร์หลายๆเครื่อง CPU ของคอมพิวเตอร์นะคะ นับหมื่นเครื่อง แล้วก็สมองนี้เขาก็จะมี neuron เป็นคลื่นใช้ใยแมงมุมจะมีแขนขาเป็นแอปซอนโดยใช้ประจุไฟฟ้าจับคู่กับสิ่งที่เหมือนกัน ยิ่งคิดบวกยิ่งหนาขึ้นแข็งแรงขึ้น ถ้าคิดลบก็ ทางด้านลบหนาขึ้นแข็งแรงขึ้น ความผิดพลาดจึงเกิดขึ้นตรงที่ความคิดเรานี่แหละ แต่เราไม่รู้ตัวเองไม่ได้ตระหนักรู้ ก็จะต้องเกิดขึ้นซ้ำๆ เกิดขึ้นซ้ำเดิมๆ เพราะว่าความคิดของเรา ความคิดมีตัวตน คนเป็นอย่างที่คิด ถ้าเราอยากจะทำอะไรให้สำเร็จ เราจะต้องเปลี่ยนคลื่นพลังงานใหม่ ให้พลังงานบวกเข้าไปสู่สมอง คิดดี พูดดี ทำดี แล้วก็ให้ส่งไปถึงจิตใต้สำนึกในการที่เก็บสิ่งดีๆเอาไว้ แล้วก็การทำงานนั้น เราก็ใช้หลักกฎ 80-20 คือทำน้อยได้มาก คือทำน้อยสำเร็จเยอะนะคะ เพราะนั้นเราจะต้อง ใช้สมองเกี่ยวกับเรื่องความคิด คิดในเรื่องที่ดีๆ อยากได้อะไรดีๆ ก็ดึงดูดแต่สิ่งดีๆมา คนรวยเนี่ยเขาจะมี mindset ที่ดี มีคลื่นสมองที่ดี ความคิดดีๆ คิดเกี่ยวกับเรื่องการเงิน คิดเรื่องเงิน คิดเรื่องบวก แล้วก็เงินก็จะมาอยู่กับคนที่เป็นเศรษฐี ส่วนในทางกลับกัน คนที่ไม่ได้มีเงินหรือคนจน ก็คิดอีกด้านหนึ่ง คิดในมุมมองของด้านเขา คิดติดลบเกี่ยวกับเรื่องเงิน เขาพยายามจะหาเงินมาเพื่อใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน แต่คนรวยนั้นเขาไม่ได้หาเงินมาใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน แต่เขาสร้างเงินเพื่อผลิตเงินให้เงินช่วยเขาทำงาน ซึ่งเป็นการที่คิดต่างกันนะคะ แล้วก็ถ้าเราโฟกัสไปถึงสิ่งที่ ลบ สิ่งที่ลบก็จะโตขึ้นขยายขึ้นขยายขึ้น ดังนั้นเราจะไม่ให้สมองทางด้านลบหรือนิวรอนทางด้านลบเนี่ยเขาแข็งแกร่งแข็งแรง ต้องฝึกจิต ฝึกสมอง ฝึกคิดทางด้านบวก ถ้าลบเมื่อไหร่ก็รีบให้กำจัดออกไป ในที่สุดเขาก็จะไม่ได้อาหารพอไม่ได้อาหารเขาก็จะรีบไปก็จะหายไปในที่สุดก็จะเจอแต่ สมองที่คิดบวก คือนิวรอนที่คิดบวกก็แข็งแรง แล้วก็พาให้คนนั้นประสบความสำเร็จ เป็นการเปลี่ยนสมองใหม่ได้ หรือเปลี่ยนที่สมองใหม่ด้วยการฝึกสมองของตัวเอง โดยกำจัดสมองที่คิดลบออกไป อันนี้เป็นการวิจัยทดลองทางวิทยาศาสตร์ สามารถที่จะไม่ส่งพลังส่งสิ่งที่เป็นอาหารสมองกับด้านลบไปให้เขา โดยที่ไม่คิดลบ ไม่ทำอะไรในสิ่งลบๆ ไม่ดูดสิ่งลบๆเข้ามา ก็จะทำให้สมองซีกนะ ไอ้สมองส่วนนั้นตายไป แล้วก็มันก็สร้างเป็นโครงสร้างใหม่ เปลี่ยนทางเดินใหม่ ก่อร่างสร้างตัวใหม่ ในภาพยนตร์เขาก็เปรียบเทียบว่าการสร้างสมองเหมือนกับเส้น เหมือนกับเดินบนเชือกลอยบนฟ้า เชือกเส้นเดียว พอสร้างขึ้นสร้างขึ้นก็กลายเป็นสะพาน เชื่อมเป็นสะพานก็เหมือนกับนิวรอนของทางด้านดี พอเราพยายามสร้างสร้างสร้างไม่คิดลบ เขาก็จะเป็นนิวรอนทางที่ด้านดี คือด้านดีทำไมฉายความภาพความสำเร็จ สู่ความสำเร็จไปถึงที่เป้าหมาย นั่นก็คือสิ่งที่ นำพาให้ไปสู่ผลสำเร็จ แล้วก็ผสานกับจิตใจ จิตใจก็คือมีทั้งจิตรู้สำนึกจิตใต้สำนึก แล้วก็สนามจิตก็จะทำงาน เป็นทีมประสานกัน ทำให้ ส่งผล ความสำเร็จได้รวดเร็วขึ้น ที่บอกว่าทำงาน 20% ได้ผลลัพธ์ 80% คือไม่ต้องไปทำเหนื่อยทั้ง 100% อย่างที่นักกีฬาเขาได้จินตนาการใช้สมองจินตนาการไม่ได้ลงสนามจริงๆ แต่จินตนาการการเล่นกีฬาว่าชนะนะ เข้าไปกี่ลูกกี่ลูกกี่ลูก ตบทีเดียวก็เข้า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  คือแม่นยำทุกกรณี ในขณะที่เขานั่งฝึกในสมาธิ ฝึกกีฬาในสมอง พอไปลงจริงเขาก็ทำได้ เขาก็สำเร็จได้ เพราะว่ามันความเร็วเนี่ยเปรียบเทียบกันเหมือนกับที่เขาเปรียบเทียบนักวิจัย นักกีฬาหนึ่ง ชุดหนึ่งไปซ้อมจริง ที่สนามจริง อีกชุดหนึ่งใช้นั่งจินตนาการเอา ปรากฏว่าทั้งสองชุดเนี่ยมีความสามารถพอเพียงกัน มีทักษะมีความชำนาญพอเพียงกัน ดังนั้น เราก็ใช้ ฝึกในสมอง ฝึกในจินตนาการจะได้ไม่ต้องออกแรงมาก เราก็ฝึกทุกวัน ฝึกทุกวัน ฝึกซ้ำๆ ฝึกสม่ำเสมอ ทำให้ กระแส คลื่นสมองสั่งไปยังจิตใต้สำนึก จิตใต้สำนึกก็จะจดจำ แล้วเขาก็มีพลังงานสูง จิตใต้สำนึกเนี่ยส่วนใหญ่ มีพลังถึง 90% จิตรู้สำนึกแค่ 10% เหมือนสมองคนเราใน100ส่วนใช้แค่5ส่วนเท่านั้น บางคนก็อาจจะไม่ค่อยได้ใช้ สังเกตไหมคะ ตอนที่เด็กๆอ่ะไม่มีเครื่องคิดเลข หรือรุ่นนี้ไม่รู้สึก แต่รุ่นอาจารย์นันเนี่ย สมัยเด็กๆไม่มีเครื่องคิดเลขใช้ เราจะ ใช้สมองคูณบวกลบคูณหารได้รวดเร็ว แต่ตอนนี้เราไปอาศัยเครื่องคิดเลข สมองเราก็เลยไม่ได้ใช้ พอไม่ได้ใช้ในส่วนการคูณการหารการอะไรบวกลบคูณหาร มันก็ช้าต้องใช้เครื่อง คือบางทีคิดได้แต่ไม่แน่ใจต้องใช้เครื่อง นี่แหละคือเราใช้สมองน้อยลง เปรียบเทียบเด็กรุ่นใหม่ก็ได้ เปรียบเทียบเบอร์โทรศัพท์ สมัยก่อนโทรศัพท์มันไม่ได้ memory ไม่ได้บันทึกหน่วยความจำ ไม่ได้มีการจดบันทึกตัวเลข เราก็อยู่ในหัวของเรา จะโทรไปหาเพื่อนคนไหน เราจำได้หมดเลย กี่หลักกี่หลักจำได้ คนนี้เบอร์นี้ คนนี้เบอร์นี้ เบอร์นี้ ไม่ต้องเปิดเลย แต่ปัจจุบันแม้กระทั่งเบอร์ของตัวเอง ยังจำไม่ได้เลย เพราะว่าสมองส่วนนั้นไม่ได้ใช้ สมองส่วนที่ใช้จำเบอร์โทรศัพท์เราไม่ได้ใช้ เพราะเรามีเครื่องอำนวยความสะดวก เพราะว่ามือถือเนี่ยจดบันทึก อันนี้ก็เป็นการเปรียบเทียบง่ายๆ ว่านี่แหละความมหัศจรรย์ของสมอง ถ้าอยากจะได้สำเร็จได้บ้านได้รถได้เที่ยวได้เงิน ได้เป็นมหาเศรษฐีได้อะไรๆ นั่งตอกย้ำตอกย้ำตอกย้ำ จินตนาการถึงเหตุการณ์สถานการณ์ผู้คนแล้วก็เงินแล้วก็เหตุการณ์นั้นใครพูดยังไงกับเรายังไงกับเรา เราต้องจินตนาการครั้งที่หนึ่ง ทุกอย่างเกิดขึ้นสองเหตุการณ์เสมอ เหตุการณ์ที่หนึ่งคือในจินตนาการ เหตุการณ์ที่สองก็เกิดมาให้เห็นต่อหน้าตาเนื้อของเราเนี่ยเห็นต่อหน้าเลย ดังนั้นเราจะต้องมีความเชื่อ จงเชื่อ บอกเชื่อ แล้วก็รับ บอกจักรวาล เพราะจักรวาลไม่ชอบคนขอ ถ้าขอคือขาดแคลน เราแสดงความขาดแคลนเนี่ยไม่ได้ เราจะไม่ได้สิ่งนั้น เราจะต้องบอกหรือสั่ง เสร็จแล้วก็ต้องอนุญาตให้จักรวาลให้เรา พออนุญาตเสร็จเราก็เปิดประตูสู่ความมั่งคั่ง คือเปิดรับโดยการจงใจสร้างการลงมือทำ ไม่มีสิ่งไหนที่เราบอกหรือขอไปแล้วเราก็ไม่ลงมือทำจะเป็นไปไม่ได้ เหมือนกับ เรารู้แล้วละไปขอ อย่างขอถูกลอตเตอรี่วันนี้ ใช่จักรวาลให้แล้ว แต่เราไม่ได้ซื้อลอตเตอรี่ แปลว่าเราไม่ได้ลงมือทำในการซื้อลอตเตอรี่ พอออกมาโอ้เสียดายรู้งี้ซื้อก็ดี แบบนี้ไง เพราะว่าเราไม่ลงมือทำ นี่คือความมหัศจรรย์ของสิ่งทุกอย่าง แล้วทุกท่านที่ได้ของมาเนี่ยคือท่านสั่งมา ทุกคนสั่งมาด้วย อาจจะเป็นคำพูดหรือเป็นการรู้สึกนึกคิดก็ดี เป็นการสั่งสมองและสมองก็สั่งในจิตใต้สำนึกอีกครั้งหนึ่ง เป็นการสั่งเราเป็นการสั่งมาทุกท่านไม่ใช่อยู่เฉยๆเราจะได้ เหมือนเราอยากทานข้าวกะเพราไข่ดาวเราไปถึงที่ร้านเรานั่งเฉยๆ เราไม่พูดอะไรเลย ผ่านไปเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงเราไม่ได้กะเพราไก่ไข่ดาวทาน เพราะอะไรเพราะเราไม่ได้ออเดอร์ เหมือนกันฉันใดก็ฉันนั้นทางสมองหรือด้าน ในจินตนาการ ถ้าเราไม่สั่งไม่ออเดอร์ก็ไม่มา เขาก็ไม่ได้จัดหาให้ แต่พอถึงเวลาเราอยากทานจริงๆ อ้าวไหนล่ะ เพราะว่าเราไม่ได้สั่งไปไม่ได้ออเดอร์ไป อย่างนี้นั้นอย่าให้พลาดนะคะ ในเมื่อเรารู้เคล็ดลับนี้แล้วขอให้ทุกท่านจินตนาการ สิ่งที่อยากได้ไม่ใช่เป็นเรื่องงมงาย แต่เป็นเรื่องพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ จากงานวิจัยที่อาจารย์เล่าไปแล้วจากนักกีฬา2กลุ่ม มันประสิทธิภาพเหมือนกัน จินตนาการกับลงเล่น แต่ลงเล่นเราเหนื่อยไหมเพราะใช้พละกำลัง แต่ในจินตนาการเราไม่ได้ใช้พละกำลัง แล้วก็ไม่ได้หน่วงด้วย เวลาและระยะทาง จิตคิดยังไงก็ไปตามโลดไปตามนั้นเลย แต่ถ้าเราไปฝึกจริงๆเนี่ยมันหน่วงด้วยเวลาและระยะทาง แล้วเราก็เหนื่อยอีกต่างหาก พละกำลังเราก็ถดถอยแทนที่จะออมกำลังไว้ไปแข่งกับคู่ต่อสู้มาซ้อมซะเองจนหมดแรง นะคะ อันนี้พิสูจน์ได้ เป็นสิ่งที่พิสูจน์ได้จากโลกแห่งความเป็นจริง ขอฝากไว้ไปฝึกสมองกันเถอะค่ะ อยากได้อะไรบอกเลย บอกจักรวาลแล้วก็จินตนาการซ้ำๆหาหลักฐาน แล้วก็หาเหตุผลว่าเราอยากได้เงินก้อนนี้ไปทำอะไรบ้าง ไม่ใช่คิดอยากได้เฉยๆ ไม่มีหลักฐานรอบล้อม ไม่มีพยาน ไม่มีเหตุ ไม่มีผล ขนาดราชการจะของงบประมาณยังต้องเขียนเหตุผลเลยว่าก้อนนี้เอาไปใช้อะไรบ้าง เพราะฉะนั้นให้เขียนเงินไว้ตรงกลางกลมๆ แล้วก็ขีดสาเหตุที่เราจะต้องใช้เงินนี้เอาไปทำอะไรบ้าง เหมือนกับใครจะไปกู้เงินสถาบันการเงินสักแห่งหนึ่ง อยากได้เงินก้อนนี้ต้องเขียนสิ่งที่อยากจะเอาไปทำอะไร เขาจะได้รู้ว่าเงินก้อนนี้ไปทำอะไร ต้องเขียนหมดทุกสิ่งทุกอย่าง ดังนั้นถ้าในชีวิตของเราอยากจะมีเงินล้านเงินแสนเงินล้าน เขียนเหตุผลว่าไปใช้อะไรบ้าง ต้อง Big Why ไม่ใช่เขียนเอาไป ใช้แบบเรื่อยเปื่อย ต้อง Big Why ต้องเป็นประโยชน์ต่อตั้งแต่ประเทศ ตั้งแต่โลกประเทศสังคมชุมชน แล้วค่อยมาเป็นประโยชน์แก่ตัวเรา และสิ่งสำคัญคือการให้การบริจาคนั่นเอง จักรวาลชอบมากสำหรับวันนี้อาจารย์นันท์โค้ชมาสเตอร์ใน Inspiration Podcast สวัสดีค่ะ